ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน FC ฝั่งลุงพลทุกท่านนะครับ สวัสดีครับพี่มาดาม สวัสดีครับพี่ปู และสวัสดีครับทุกท่านนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านทนายนะครับ กราบสวัสดีท่านทนายสมเกียรติ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แค่ มา ในแนวทาง ถามข่าวเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้อง ยูทูบเบอร์บ้านลุงพล ก็มีประเด็นขึ้นมาอีกแล้ว ทำให้ฝั่งตรงข้ามเขามี ประเด็นเข้ามาโจมตีออกมาพูดโจมตีเขาพูด เขาคนโสดแตกอะไรมั่งก็ แย่งกัน แทะเนื้ออะไรมั่งทำมาหาแดกมั่งก็ มันก็เป็นประเด็นขึ้นมานะครับ ก็อยากให้พี่น้อง ทุกท่าน ต้อง ปรับความเข้าใจกันใหม่โลกโซเชียลมันแรงอยู่แล้ว ถ้าในเมื่อฝ่ายฝั่งตรงข้ามเขาจ้องที่จะ เล่นงานเราเขาจ้องที่จะหาคอนเทนต์หาประเด็นขึ้นมาพูดให้ กลุ่มเราแตกแยกกันเสียหายอย่างนี้ ก็ดีแล้วล่ะครับที่ลุงพลออกมาพูดมาเคลียร์ปัญหา ว่าทุกท่านก็คงจะเข้าใจกัน ของอะไรผิดนิดผิดหน่อยก็อภัยกันได้ก็เคลียร์ปัญหาเคลียร์ประเด็นกันให้จบแล้ว กันไปนะครับ นี่แหละคือประสบการณ์ บางสิ่งบางอย่าง ไม่อยากให้เกิดมันก็เกิด ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ก็แล้วกันนะครับได้ฝากเอาไว้ พี่น้องก็ พยายาม อยากให้เป็น ประเด็นขึ้นมาบ่อย มีอะไรที่ เคลือบแคลงสงสัยอะไรกันก็คุยกันวงในดีกว่าไม่ต้อง ออกสื่อโซเชียล มันเป็นประเด็นให้คนอื่นคนฝั่งตรงข้ามที่เขาพยายามที่จะโจมตีเราเขาก็มีประเด็นขึ้นมาพูด ให้เราในแนวลบ เขาก็พูดให้เราเสียหาย หัวเราะเยาะเรา ไข่ดำไข่ไข่ ขาวไข่แดงแตกเขาก็พูดไป กรุงแตกมั่ง อยากให้พี่น้อง รักกันไว้นะครับทุกท่าน ท่าน ยูทูบเบอร์ไม่ว่ายูทูบเบอร์ไม่ว่า FC ก็ พยายาม พิจารณาญาณนะครับในการรับชมรับฟังก็อะไรผิดนิดผิดหน่อยก็ รักกันไว้ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วล่ะที่ลุงออกมา แก้ไขประเด็นเรื่องดราม่า ทุกท่านก็ จดจำมาไว้ให้เป็นประสบการณ์ ว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ถือ นำมาประยุกต์ใช้ เอามาแก้ไขจุดบกพร่องของพวกเราเอง ก็เป็นจุดที่เขา นำมาเล่นนำมาเสนอให้เราเสียหายอยู่แล้วล่ะเขายังไงเขาก็ต้อง ไม่มีเรื่องดีพูดให้เราหรอกเขาก็หาแต่เรื่อง ที่เสียหายให้เราอยู่แล้วล่ะ ฝากพี่น้องนะครับ ผิดนิดผิดหน่อยก็อภัยกันได้ก็พยายาม อย่าให้เกิดความแตกแยกในกลุ่มหรือว่าในชุมชนของเรา รักและเคารพทุกคนนะครับผมก็ สมาชิกใหม่ แต่เป็น FC ของลุงนานนั่นแหละตั้งแต่เกิดคดีใหม่ๆนั่นแหละ ตั้งแต่ลุงยังไม่ทำ YouTube นั่นแหละ ลุงทำครั้งแรกก็นั่งทานข้าวไข่ดาว ผมก็ นั่นแหละครับจุดเริ่มต้นที่ลุงทำ YouTube ขึ้นมา คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่ฝาก พี่น้อง FC พี่น้องยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ จดจำไว้เป็นบทเรียน ให้ถือซะว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ <coughs> ก็รักกันเหมือนเดิม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามลูกหล้า ชาแนลด้วยนะครับ ทุกท่านฝากช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ